เพราะอะไรโคตรแพงเห็นไหมเนี่ย คนที่เขาเรียนจาก One Marketing มันโคตรลึกเลยนะชาตินี้ไปฟังให้ได้คุณก็เห็นรีวิวมาตั้งเยอะแยะมากมายหน้าเพจครูคุณเห็นไหมล่ะเขา เขาบอกคุณปากเปียกปากแฉะเขาบอกคุณเสมอว่าตรงนี้มันดียังไงเนาะตัดสินใจมาให้ได้ตรงนี้มันเบิกบานแค่ไหนตรงนี้มันเรียวมันจริงมันแท้แค่ไหนมันคือเพชรเม็ดแท้ทุกคำที่ครูพูดเป็นจริงเสมอเป็นจริงตลอด เป็นจริงทุกเรื่องอะเวลาครูบอกอะไรนะครูบอกด้วยความสัตย์จริงในหัวใจไงว่าฉันไม่เกรงใจที่จะบอกเธอว่าตรงนี้มันดีเหลือเกินมันดีอย่างไรมาเอาไปกินเข้าใจป่ะอืมโคตรเพลง นี่เหมือนกันคนที่รวยคุณรู้ไหม ทำไมครูต้องสอนจาก One Marketing ทำไมครูต้องมาสอนเรื่องนี้เพราะคุณรู้ไหมคนดีๆโดนเอาเปรียบตลอด คนดีๆโดนเอาเปรียบตลอดคนดีๆเอ่อจะต้องยากจนตลอดเพราะไอ้คนดีๆเนี่ยมันไม่ยอมแก้ไว้ตัวเองมันไม่ยอมจัด priority ให้กับตัวเองเข้าใจไหม <laughs> คนดีๆเนี่ยมันจัด priority ไม่เป็นเข้าใจไหมอืมแต่คนที่แบบ ไอ้คนที่คุณบอกว่าเขาไม่ดีอ่ะเขาจัด priority เป็นมันเป็นความสุขของเขาเขาเลยได้รับอะไรที่ priority ตลอดเขาก็เขาเรียกอะไรนะ first เอ่อ first class ตลอดเขาจะได้รับอะไรที่เอ่อ ได้ของดีตลอดเพราะอะไร เขาอ่ะจัดเรียงลำดับเป็นเอาความสุขของเขาเป็นที่ตั้งเข้าใจข้อนี้ไหมแต่กูจะบอกคุณให้ว่าบางทีอ่ะตัวเขาเองก็ ไม่ว่าใครก็ตามอ่ะถ้าเกิดไม่ไม่เป็นแก่นเพียวนะมันก็เหมือนกับการที่ไม่ได้เป็นความรักที่แท้จริงสมมุตินะอ่ะคุณไปเอาเปรียบเขาหรือว่าเออเขาเรียกอะไรนะ take มากกว่า give นึกออกไหมไปดึงของเขามากกว่าที่จะให้เขาเวลาคุณทำแบบนี้ก็เหมือนคุณทำกับตัวเองอะ เพราะไม่มีใครอื่นนอกจากตัวคนโลกใบนี้